อวดสักบารมีจึงลองคิดทำชั่วเมามัวลืมตนลงทำชาติขาดคุณธรรมขอบคุณค่ะความดีคอยเจือจุนกรรมจึงหนุนให้ต้องได้เป็นไป กลับได้ไม่คิดเงินนะคะ แต่นิมิตฝัน ใครจะสรรหาให้ได้ดังใจ เกิดทำไมต้องตายไม่จีรัง ขอบคุณค่ะ แล้วไปที่ใดกัน ขอบคุณค่ะ พระธรรมมันเบียดเบียนกันสวรรค์ไม่ค่อยท่า หลับตาลงฟังพุทธวาจา กิเลสนาขอจงให้จางไป พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เยหุเนยาปนีลาเห ขอบคุณค่ะ นะคะได้ค่ะ โอ้ค่ะขอบพระคุณมาก จ๋า
ไอ้หงฟ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณมาก อย่าดูเพลิน นี่ รู้ไหม นี่เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะนะคะเดี๋ยวการเงินสะพัดเยอะขอบคุณค่ะถ่ายได้ถ่ายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปใกล้ๆไปใกล้ๆระวังไฟดูดนะ ขอบคุณ